พ่อแม่พี่น้องครับอัปเดตครม.เคาะเยียวยาโควิด สิบเก้า ลดค่าน้ำและค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ พร้อมคืนค่าประกันมิเตอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมรับฟังข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านวันนี้เนี่ยกระผมบารมีคนจนก็จะมาขอนำเสนอข่าวและก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของครม.เคาะเยียวยาโควิด สิบเก้า ลดค่าน้ำและค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งคืนค่าประกันมิเตอร์ รออะไรอยู่ล่ะครับพี่น้องเฮกันเลยสิครับเฮกันดังๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอืม อ่ะเอาละครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก่อนที่จะอ่านข่าวนี้กันนะนะบารมีคนจนก็จะต้องขอชี้แจงที่มาก่อนนะครับว่าที่มาเนี่ยมาจากไหน ซึ่งที่มาข่าวนี้นะครับมาจากเพจ The Standard นะครับผม ซึ่งเพจนี้เนี่ยบารมีคนจนต้องบอกเลยว่ามีคนกดถูกใจกว่าหนึ่งล้านสองแสนคนเลยทีเดียวนะครับและมีผู้ติดตามเพจนี้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นคนเลยทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับช่องบารมีคนจนมีคนตามแค่ห้าแสนคนน่ะแล้วเพจของเขาอ่ะมีคนตามอ่ะ เป็นล้านคนนะพี่น้องโอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวบารมีคนจนเนี่ยจะรายงานข่าวจากเพจ The Standard ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะรายงานกันนั้นบารมีคนจนไม่ขออะไรมากนะขอแค่คนละหนึ่งไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนในการรายงานก็เพียงพอแล้วนะกดไลค์เสร็จแล้วมาฟังกันเลยนะครับพี่น้องบารมีครับ อัปเดตครม.เคาะเยียวยาโควิด สิบเก้า ลดค่าน้ำและค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ พร้อมคืนค่าประกันมิเตอร์ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจ Facebook The Standard ได้มีการรายงานว่า วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีมาตรการการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มีมาตรการช่วยเหลือดังนี้ มาตรการด้านค่าไฟฟ้า ลดค่าไฟฟ้า สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศเป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะใช้งบประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ขยายเวลาชำระค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ประเภทกิจกรรมเฉพาะอย่าง วงเล็บธุรกิจโรงแรม และกิจการให้เช่าที่พักอาศัย โดยไม่คิดดอกเบี้ย ผ่อนผันได้ไม่เกิน หก เดือน ของแต่ละรอบบิล สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายน ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า วงเล็บประกันมิเตอร์ โดยคืนให้กับบ้านอยู่อาศัย และกิจการขนาดเล็ก รวม ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านราย วงเงิน หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท ต่อไปนะครับ จะเป็นมาตรการด้านค่าน้ำประปา ลดค่าน้ำประปา สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภท สาม เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้งบประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านบาท ขยายระยะเวลาชำระค่าน้ำประปาสำหรับผู้ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรม และให้เช่าที่พักอาศัย โดยไม่คิดดอกเบี้ย ผ่อนผันได้ไม่เกิน หก เดือนของแต่ละรอบบิล ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สามหมื่นเก้าร้อย ราย คืนเงินประกันการใช้น้ำประปา วงเล็บประกันมิเตอร์น้ำ โดยคืนให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่ง ที่พักอาศัยรวม ห้าจุดเจ็ด ล้านราย วงเงิน สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ขอขอบพระคุณรูปภาพจากคุณชาญกล้า สำเนียงแจ่ม อ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่ เดอะสแตนดาร์ด ดอท ซี โอ อ่า นี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวนี้ ก็ถ้าใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ กรุณาช่วยกดติดตามให้กำลังใจช่อง YouTube บารมีคนจนเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าหากว่ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆ ท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสาระความรู้ดีๆที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับผม ท้ายที่สุดนี้ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก The Standard ด้วยนะ ลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาจะอยู่ในรายละเอียด ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องอยากจะตามไปรับชมอยากจะตามไปอ่าน สามารถตามไปรับชมกันได้นะครับ ก็สำหรับลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวกระผมบารมีคนจนเนี่ยจะขออนุญาตอ่านข่าวอื่นๆเพิ่มเติมให้ท่านได้รับฟังกันนะครับ มาฟังกันเลยกับข่าวนี้นะครับผม เปิดวิธีรับเงินคืนประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ทุกบ้านมีสิทธิ์ได้ หกพัน จ่ายจริงสิ้นเดือน วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ไทยรัฐออนไลน์รายงานว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงเรื่องการแจกเงินว่าวันนี้ยืนยันการจ่ายเงินคนละ สองพัน บาทยังไม่มีการจ่ายเบื้องต้นจะมีมาตรการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าประมาณ สามพัน บาทต่อครัวเรือนเมื่อไม่แจกเงิน สองพัน บาทแล้วแต่จะเปลี่ยนมาเป็นคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า สามพัน บาทแทนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ารายละเอียดคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านั้นต้องทำอย่างไรใครจะได้เงินแล้วจะให้เงินอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ทำความเข้าใจก่อนก่อนไปเอาค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าแหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงวงเล็บกฟน.เปิดเผยว่าสำหรับค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าที่จะคืนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กนั้นหลายท่านที่เคยยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้าจะรู้จักกันในชื่อค่าธรรมเนียมเงินประกันการใช้ไฟฟ้า โดยที่มาที่ไปของเงินประกันการใช้ไฟฟ้านั้นแหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงอธิบายไว้ให้เข้าใจง่ายๆว่า ครั้งแรกที่คุณยื่นขอใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าจะเรียกเก็บเงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้าซึ่งคุณจะได้เงินคืนก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำเรื่องยกเลิกการใช้ไฟฟ้าส่วนเหตุผลที่ต้องเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเนื่องจากเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บเงินล่วงหน้าเพื่อเป็นเงินประกันการใช้ไฟฟ้าโดยแหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงยกตัวอย่างความจำเป็นที่ต้องมีการเก็บเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้เห็นภาพว่าบ้านของนายกไม่ยอมจ่ายเงินไฟฟ้าทางการไฟฟ้านครหลวงก็จะยึดเงินประกันการใช้ไฟฟ้าของนายกที่เคยจ่ายไว้กลับเข้าให้รัฐ หมายเหตุผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยจะได้รับดอกเบี้ยออมทรัพย์ทุกห้าปีโดยคิดในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยโดยอัตราค่าธรรมเนียมเงินประกันคืนเมื่อยกเลิกการใช้ไฟฟ้ามีรายละเอียดเบื้องต้นดังต่อไปนี้มิเตอร์ขนาดห้าวงเล็บสิบห้าเงินประกันการใช้ไฟฟ้าสามร้อยบาทวงเล็บบ้านพักขนาดเล็กที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มาก มิเตอร์ขนาดสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้าเงินประกันการใช้ไฟฟ้า สองพัน บาทวงเล็บเป็นขนาดมิเตอร์ที่ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้ มิเตอร์ขนาดสามสิบวงเล็บหนึ่งร้อยเงินประกันการใช้ไฟฟ้า สี่พัน บาทวงเล็บบ้านพักขนาดใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด มิเตอร์ขนาด สิบห้าทับสี่สิบห้า เฟสสามเงินประกันการใช้ไฟฟ้า หกพัน บาทวงเล็บประชาชนไม่นิยมใช้จะมีประชาชนส่วนน้อยที่ได้รับอัตราเงินจำนวนนี้ทั้งนี้นายสนธิรัตน์ได้กล่าวว่าขึ้นอยู่กับแต่ละรายที่วางเงินประกันการใช้ไฟฟ้าไว้กับการไฟฟ้ามีตั้งแต่สามร้อยบาท สองพัน บาท สี่พัน บาท และ หกพัน บาทนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าว รายละเอียดการรับเงินคืนนายวัชระกันนิกาโฆษกกระทรวงพลังงานเปิดเผยกับทีมข่าวว่าผู้ที่จะได้รับเงินคืนค่าประกันค่ามิเตอร์มีจำนวนรวม ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านรายคิดเป็นวงเงินประมาณ สามหมื่น ล้านบาท เริ่มทยอยคืนได้ในรอบบิลสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ขณะที่นายสนธิรัตน์สนธิเจรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุผ่านเฟซบุ๊กว่า ประชาชนสามารถดำเนินการขอคืนเงินกับหน่วยงานที่ท่านยื่นเรื่องขอใช้ไฟฟ้าซึ่งขึ้นอยู่กับว่าท่านขอใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หมายเหตุการไฟฟ้านครหลวงให้บริการพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้าในทุกจังหวัดของประเทศไทยยกเว้นสามจังหวัดที่ได้กล่าวไว้เมื่อครู่นี้ เงินประกันของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนจะมีจำนวนเงินไม่เท่ากันโดยขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์และมิใช่ว่าทุกคนในบ้านจะได้เงินแต่ผู้ที่ได้เงินจะเป็นผู้ที่ขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นแหล่งข่าวจากการไฟฟ้านครหลวงกล่าวกับทีมข่าว ยกตัวอย่างเช่นที่บ้านของนายกใช้มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด สิบห้าทับสี่สิบห้า นายกจะได้รับเงินคืนทั้งสิ้น สองพัน บาท เมื่อผู้สื่อข่าวถามนายวัชระโฆษกกระทรวงพลังงานว่าถ้าเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าเสียชีวิตแล้วลูกหลานจะได้รับเงินคืนหรือไม่ได้รับคำตอบสั้นๆว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ อย่างไรก็ดีหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวทีมข่าวจะรายงานให้ทราบกันต่อไปครับ